พูดถึงผลงานรัฐบาลนะฮะปีใหม่แล้วนะครับมาเริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับปีใหม่หลังจากที่รัฐบาลได้บริหารประเทศเนี่ยมาสามเดือน
ค่ะ อืม สามเดือนกว่าๆเกือบร้อยวัน
กว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าร้อยวันได้นะคะ
ๆครับ เออ
ค่ะ
นะฮะก็สามเดือนแล้วนะครับจากการที่รัฐบาลก็ได้มีการออกนโยบายต่างๆนะครับดำเนินนโยบายในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็พลิกโฉมประเทศไทยมุ่งสู่การที่จะผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางการลงทุนนะฮะจะเห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เดินทางไปต่างประเทศ
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเป็นเซลแมนนะไปเขาเรียกว่าบอกให้นานาประเทศเนี่ยทราบว่าประเทศไทยเราพร้อมนะ
ครับ อ่า
ที่จะให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยมาลงทุน
ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Microsoft
อืม ใช่ๆค่ะ
Google หลังจากที่
Tesla
ใช่ที่ท่านไปประชุมที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับประชุมที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็หลายๆประเทศ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ไปประชุมอย่างเดียวแต่ว่ายังไปนำเสนอ
อืม ค่ะ
บทบาทของประเทศไทยแล้วก็เชื้อเชิญให้นักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับนี่คือบทบาทของท่านนายกเนี่ยส่วนหนึ่งในการที่จะที่เดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ ใช
แล้วก็ยัง่พานักลงทุนภาคเอกชนเนี่ยไปสำรวจตรวจสอบแล้วก็ไปเจรจาการค้ากับต่างประเทศด้วยทูตพาณิชย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือมิติด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนต่างประเทศ
ค่ะ
ที่ชักชวนนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาบริหารประเทศปุ๊บเนี่ย
อืม
สิ่งแรกที่ท่านทำเนี่ยก็คือลดราคาพลังงาน
อา ใช่ ในเรื่องของพลังงาน ค่าไฟ ค่าน้ำมันนะคะทุกอย่างก็คือปรับลดให้ช่วยในเรื่องของค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ค่าไฟอยู่ที่
ประมาณเท่าไร
สี่บาทกว่าๆ
อา ใช่
สี่บาทยี่สิบกว่าสตางค์
ค่ะ
นะครับก็ลดลงนะครับปรับลดลงสองครั้งเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์
ลงมา ค่ะ
นะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดค่าไฟ
อืมใช่ค่ะ
นะฮะนี่คือค่าไฟเนี่ยลดค่าไฟนี่ก็ช่วยได้เยอะนะฮะค่าครองชีพต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยจ่ายเงินน้อยลงยังไงคนก็ต้องจ่ายค่าไฟ
ช่วยได้เยอะ ค่ะ ใช่
นะฮะ
คนต้องใช้ไฟอะคุณ นะคะ
ใช่นี่คือนโยบายในการลดค่าครองชีพรวมถึงเรื่องของก๊าซ แอล พี จี
ค่ะ
แล้วก็ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกินสามสิบบาทด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของพลังงานที่รัฐบาลก็แก้ไขปัญหาในครั้งที่เข้ามาใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับลงทุนจากต่างประเทศแล้วก็เรื่องของเอ่อราคาพลังงานและนอกจากนี้ก็มีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ วาระแห่งชาติ ใช่ไหม
ใช่เรื่องของหนี้สิน
การแก้ไขปัญหาหนี้สินค่ะ ที่เข้ามาช่วยเหลือเขาก็ kick off กันไป ช่วยเหลือกันไป โอ้ย วงเงินเนี่ยสูงอยู่นะคะ
ครับ
ในเรื่องของการที่จะให้หนี้นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบ
ครับ
มีการไกล่เกลี่ยหนี้กันให้มันถูกต้องนะคะ
อืม
ในเรื่องของดอกเบี้ยที่มันสูงเกินไป เอามาคุยกันซิว่าจะสามารถ เอ่อ แก้ไขยังไงกันได้บ้าง ให้มีจุดกึ่งกลางโดยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยกันไกล่เกลี่ยนะคะ
อ่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกนโยบายหนึ่งนะครับนโยบายข้ามปีเลยฮะ
ค่ะ
อันนี้พูดตั้งแต่ตอนหาเสียงจนถึงตอนนี้เนี่ย
อะไร
นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างคือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น
อา
บาทนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย
ค่ะ
เรื่องของแหล่งที่มางบประมาณต้องใช้เงินจากไหน
อืม
แล้วก็อะไรยังไงเนี่ย แต่รัฐบาลก็เดินหน้านะครับเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องรอทางกฤษฎีกาเนี่ยมีคำตอบออกมานะครับนี่คือสี่นโยบายหลักๆนะฮะ
เขาตีความใช่ไหมค่ะ
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ที่ได้ เอ่อมาพูดคุยนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้ท่านผู้ฟังฉายภาพให้เห็นว่าเรื่องของรัฐบาลเนี่ยเขามี
อา ทำอะไรมาบ้างแล้วอา
แนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนอย่างไร
ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลอยากเห็น ท่านนายกอยากเห็นก็คือความกินดีอยู่ดีของคนไทย แล้วก็ขยายโอกาสการลงทุนต่างๆเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนให้ชาวต่างชาติมาลงทุน
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้กำไรกำไรเนี่ยจากการลงทุนของชาวต่างชาติ และมีอีกหลายเรื่องที่
ค่ะ
น่าจับตามองนะครับ แต่เสียงของพี่น้องประชาชนล่ะครับ เออ พอเราพูดไปปุ๊บเนี่ยมันเราพูดอยู่ฝ่ายเดียว
อืม ใช
เสีย่งของพี่น้องประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลงานรัฐบาลในรอบ สาม เดือนกว่าๆนี้นะครับ ไปฟังกันครับ
น้ำมันมันเป็นต้นทุนหลักของรถสองแถว ตอนนี้ค่าน้ำมันมันถูกลง พอต้นทุนมันต่ำกำไรมันก็เลยมากขึ้น ก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะอยู่นะ ก็เหลือเงินเก็บมากขึ้นอีกหน่อย ก็ขอบคุณนายกนะครับ ที่ช่วยลดค่าน้ำมันให้
ผมว่านายกเขาแก้ปัญหาเร็วสามเดือนทำอะไรตั้งหลายอย่าง
ค่าแก๊สค่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นต้นทุนหลักเลยนะ คนขายของกินจะรู้ว่าค่าแก๊สมันถูกลงเยอะ เดือนเดือนหนึ่งก็ประหยัดหลายพันอยู่กำไรก็เยอะขึ้น
ขายของชำอ่ะกำไรมันได้น้อยขวดละบาทสองบาท พอค่าไฟมันลดอ่ะ มันก็พอช่วยได้ค่ะ
ประหยัดค่าเดินทางได้เยอะเลยค่ะ ปกติหนูอะขับรถ แล้วก็ค่าน้ำมันเดือนหนึ่งอะหลายพัน หนูว่ามีอีกหลายคนนะคะที่ตัดสินใจแบบหนู
จริงพี่อันนี้คือหนูได้ประโยชน์ที่สุดละก็คือเลิกขับรถไปทำงานเลยตั้งแต่สายสีแดงมัน ยี่สิบ บาทตลอดสายอะ
ผมเรียนสายเทคครับ ก็อยากทำงานกับบริษัทต่างชาติแบบใหญ่ ๆ ดัง ๆ เลยอะพี่ พวก Microsoft แล้วก็ Google อะไรอย่างเงี้ยพี่ ก็เห็นว่ารัฐบาลจะเอาบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ทีนี้ก็เข้าทางเลยครับ เพราะยังไงเขาก็ต้องจ้างพนักงานในไทยอยู่แล้วครับ ถ้านำบริษัทเทคใหญ่ๆเข้ามาพี่ ผมมองว่ามันก็เหมาะกับสายงานอาชีพผมนะ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศด้วย
ผมอยากให้มาเปิดแถวๆนี้เลยแถวใจกลางเมืองเลยเพราะเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นไงมีพนักงานโรงงานร้านค้าจะได้ขายดีขึ้นพนักงานกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดผมก็ได้ขายได้ วันหนึ่งได้ไม่เยอะหรอกประมาณสองร้อยชามก็พอ
เมื่อก่อนเนี่ยลำบากมากค่ะ เหมือนทำนาที่นี่อย่างเดียวล่ะลูกมีคนมาบอกป้าว่านายกจะพักหนี้ให้ป้าสามปี ป้าดีใจมาก ป้าจะได้เอาเงินไปหมุน มีเงินใช้หนี้ใช้สิน
จริงๆไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอก แต่มันไม่มีทางเลือก เหมือนเห็นมีนโยบายรัฐบาลเขาจะช่วยแก้หนี้นอกระบบให้นะ ก็ มีความหวังว่าจะหมดหนี้เร็วขึ้น
หนี้นอกระบบก็ดอกแพงมากเลยนะคะกำไรหักแล้วอ่ะวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยจ่ายหนี้นอกระบบก็หมดแล้วค่ะ แก้หนี้นอกระบบดีสิใครจะไม่ชอบล่ะคะ ถ้ารัฐบาลเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ตรงนี้พี่จะได้พ้นจากหนี้ตรงนี้สักทีค่ะ
ก็ขอบคุณนายกนะคะที่ออกนโยบายดีๆ
โครงการของรัฐบาลที่ให้ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับ ผมว่าจะเอาไปซื้อแพมเพิร์สแล้วก็ซื้อนมให้ลูก โอ้สำหรับผมมันเยอะนะครับ เพราะว่าผมหาเช้ากินค่ำบางคนก็คิดว่าอาจจะไม่มากสำหรับเขานะครับสำหรับคนมีลูกอะมันคิดว่ามันเยอะนะ
ตั้งใจจะซื้อขนมห่อมาขายหน้าบ้านค่ะ และเพื่อของแห้งมาม่าปลากระป๋องอะค่ะ บ้านป้าอยู่ใกล้โรงเรียนแบบเด็กๆผ่านเยอะ ได้กำไรป้าก็จะเอาไปหมุนใช้นะลูก
หนูคิดว่าหนูกับแฟนก็น่าจะเข้าเงื่อนไขนะคะ ก็ว่าจะเอาเงินที่ได้มารวมกับเงินเก็บที่มีอยู่นิดหน่อย แล้วเอามาเปิดร้านขายของชำก็คิดว่าช่วยกันสองคนก็น่าจะสร้างอาชีพได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณนายกนะคะที่เข้าใจคนหาเช้ากินค่ำ
ก็ติดตามอยู่นะคะ ก็อยากให้ช่วยเหลือประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะเป็นกำลังใจค่ะ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับ ในสิ่งต่างๆที่ท่านนายกพยายามที่จะทำให้กับประชาชน แต่สุดท้ายประชาชนทุกคนก็ได้รับประโยชน์
อยากให้ท่านรักษาสุขภาพนะครับ อยากให้ท่านมีเวลาพักผ่อนนะครับ ขอให้ท่านทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ
ครับนี่คือเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่มีต่อผลงานรัฐบาลในรอบ สาม เดือนกว่าๆนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาคือ
ใช่ ค่ะ
ถ้ามองแล้วเนี่ยมันคือการแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้านนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คือปากท้องของพี่น้องประชาชนก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ค่ะ
แล้วก็ขยายโอกาสเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่านการท่องเที่ยวนะฮะการเกษตร แล้วก็การต่างประเทศแล้วก็คมนาคมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลดความเหลื่อมล้ำต่างๆ ปราบปรามอาชญากรรมหนี้นอกระบบ แล้วก็ดึงเม็ดเงินลงทุนจากชาวต่างชาติ ดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในด้านโลจิสติกส์สำคัญของโลกนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับว่าจะได้ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นหนี้สินลดลง สามารถประกอบอาชีพ มีเงินมีทองลืมตาอ้าปากได้นะคะแล้วก็จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
มีความสุขนะ
ครับ
ตื่นมาจะได้แบบยิ้มได้ ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วแบบ
เออ
โอ๊ยวันนี้จะเอาที่ไหน
นั่นน่ะสิ
นะคะอืมค่ะ
ตื่นมาไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะเอาอะไรกิน
ใช่
อะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ให้มันมีความแบบผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้าง
อันนี้ หลักๆเนี่ยก็จะต้อง ลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนก่อนนะครับเงินในกระเป๋าต้องมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ยังไงก็คือไม่มากขึ้นก็อย่าน้อยลงนะฮะมีเงินในกระเป๋าเพื่อที่จะกินข้าวอิ่มท้อง
อา ค่ะ
นะครับ อันนี้หลักการเลยนะฮะ
ค่ะ
เออ ถ้าพอเกิดกินข้าวอิ่มท้องแล้วเนี่ย คนเราก็จะมีแรง
อืม
ทำงาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างสรรค์อะไรต่อไปนะครับ ถ้ายังโดนหนี้นอกระบบตามไล่ตามทวง
โอ
ชัก๊หน้าไม่ถึงหลังเป็นเบี้ยหัวแตก
ย นั่นแหละค่ะ ค่ะ
อย่างทุกๆวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้หรอกฮะ
เหนื่อยนะเหนื่อยนะคุณ
ฮะ
นะ ตื่นมานะมันต้องเครียด
ใช่
ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะ
นี่คือการเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ปากท้องของประชาชนความกินดีอยู่ดี
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญรวมถึงต้องขยายโอกาสนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในการประกอบอาชีพต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ